รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม อี พี ที่สามสิบก็ไม่ทอดทิ้งนาง เห็นท่าทีอ๋องลู่เป็นเช่นนี้ในใจเหมยหลินรู้สึกผิดไม่น้อยเขาคอยช่วยเหลือนางช่วยเหลือตระกูลเซี่ยนั้นเป็นเรื่องจริงและเจียอีก็เป็นชายาอีกคนของเขา นางจะโกรธที่เขาใกล้ชิดเจียอีได้อย่างไรกันรุ่งเช้าเจียงฮุ่ยมารายงานว่าท่านอ๋องไปเยี่ยมท่านแม่ทัพมู่พร้อมกับพระชายาเจียแล้วแม้นางจะรู้สึกเศร้าแต่นั่นคือพ่อตาหากนางยังไร้เหตุผลเช่นนี้จะสมเป็นบุตรีของท่านพ่อที่สอนให้รู้จักเอื้ออารีต่อผู้คนได้อย่างไรนางสูดหายใจเข้าลึกและตรงไปที่ภัตตาคารรันจวนหมื่นลี้ทันที เพ่ยถิงถิงและเพ่ยเฟยมองนางแตกต่างจากเดิมพระชายาเมื่อรู้ชาติกำเนิดของท่านแล้วพระองค์ยังอยากจะร่วมทุนกันอีกหรือไม่เพ่ยถิงถิงมีสีหน้าเป็นกังวล นางเพิ่งมีกิจการเป็นของตัวเองน่าเสียดายหากปิดที่แห่งนี้ลงทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมข้าอยากทำภัตตาคารตั้งแต่เด็กบัดนี้ก็ยังอยากทำอยู่เหมยหลินสายตามุ่งมั่น ดีจริงหม่อมฉันนึกว่าต้องปิดกิจการเสียแล้วเพ่ยถิงถิงกล่าวด้วยสายตามีความสุข จากเพ่ยเฟยหลงที่มองเหมยหลินด้วยแววตาเศร้าเขากังวลว่าบัดนี้เหมยหลินเป็นถึงบุตรีของแม่ทัพใหญ่ตระกูลเซี่ยและยังมีฐานะท่านหญิงแห่งซีเป่ยอีกเขาเกรงว่าตนเองจะไม่คู่ควรที่จะรักนาง ทำไมวันนี้เรามีแขกที่แต่งกายแบบชาวเย่เป่ยมากกว่าทุกวัน เหมยหลินเอ่ยถามเพ่ยเฟยหลงที่ยืนเงียบอยู่ข้างตน ได้ยินว่าอีกสองวันคณะราชทูตเย่เป่ยจะเดินทางมาถวายพระพรในวันคล้ายวันประสูติของฝ่าบาท เพ่ยเฟยหลงบอกนางตามที่ตนได้ยินมาจากวังเช่นนั้นก็ดีเลยเรามาทำอาหารแบบชาวเย่เป่ยกันดีหรือไม่พวกเขาเดินทางมาไกลย่อมคิดถึงบ้านแน่หากมีอาหารแบบเย่เป่ยให้กินข้าคิดว่าพวกเขาไม่เกี่ยงราคาแน่ แววตาเหมยหลินเป็นประกายเมื่อพูดถึงเรื่องเงินทอง พระองค์ยังรวยไม่พออีกหรือเฟยหลงถามนางด้วยสายตาจริงจังข้าไม่เกี่ยงหากต้องรวยกว่านี้นางก็ตอบเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทำเอาเฟยหลงหลุดขำกับคำพูดนี้ของนาง และแล้วภัตตาคารรันจวนหมื่นลี้ก็ได้อาหารพิเศษสำหรับชาวเย่เป่ยโดยเฉพาะถึงราคาจะแพงกว่าอาหารจานอื่นๆแต่ด้วยคนเดินทางมากับขบวนเสด็จมีแต่ผู้มีฐานะราคาเท่านี้พวกเขาย่อมจ่ายไหวแขกทุกท่านวันนี้เถ้าแก่ของเราได้ทำอาหารจานใหม่มาเสนอแก่ทุกท่านคือไก่อบเย่เป่ยหมั่นโถห้าสีหมูตุ๋นน้ำผึ้งและน้ำแกงหอยเป๋าฮื้อ จำกัดแค่จานละสิบโต๊ะเท่านั้นเสี่ยวเอ้อประกาศกลางร้านเมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้คนต่างเรียกเสี่ยวเสี่ยวเอ้อจนวุ่นวายด้วยแขกที่มากินต่างรู้ดีว่าเมนูของหอรันจวนหมื่นลี้นั้นเลิศรสเพียงใดเช่นนั้นหากมีอาหารจานใหม่มาแขกจะต้องแย่งกันให้ได้ลิ้มลองก่อน เหตุการณ์นี้ทำให้เหมยหลินยิ้มแก้มปริกำไรวันนี้ต้องได้ไม่น้อยเป็นแน่เหมยหลินคิดคำนวณกำไรอย่างรวดเร็วทำให้เฟยหลงเผยยิ้มดีใจไปกับนางด้านลู่ชิง เมื่อมาถึงจวนแม่ทัพมู่ก็เห็นท่านแม่ทัพที่เคยร่วมรบเมื่อคราที่เขายังฝึกเข้าสนามรบใหม่ๆยังสมอยู่บนเตียงมีฮูหยินมู่คอยป้อนยาเมื่อเห็นว่าอ๋องลู่มาจึงลุกขึ้นนั่ง กระหม่อมคารวะท่านอ๋องมู่เย่เทียนกล่าวอย่างลำบากท่านแม่ทัพไม่ต้องมากพิธีท่านป่วยอยู่พักผ่อนเถอะลู่ชิงพยุงแม่ทัพมู่ขึ้นนั่ง ขายหน้าท่านอ๋องแล้วกระหม่อมแก่แล้วล้มป่วยอยู่บ่อยครั้งทำให้ฝ่าบาททรงเป็นกังวลจนต้องแบ่งทหารชายแดนเย่เป่ยให้กับตระกูลเซี่ยถึงกึ่งหนึ่งมู่เย่เทียนกล่าวด้วยแววตาเศร้าท่านแม่ทัพไม่ต้องกังวลหากเสด็จพ่อไม่เชื่อความสามารถของท่านจริงคงยกทหารทั้งสี่แสนนายให้กับท่านหัวตระกูลเซี่ยไปแล้วแต่นี่แบ่งให้เพียงกึ่งหนึ่งนั้นหมายความว่าท่านยังเป็นบุคคลสำคัญสำหรับฝ่าบาทอยู่มีหรือลู่ชิงจะไม่รู้แม่ทัพมู่อยากใช้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเมื่อครั้งเขาเป็นลูกศิษย์ในสอรบและความสัมพันธ์ของพ่อตาลูกเขยให้ตนไปเจรจาต่อรองเรื่องการคืนอำนาจทางทหารกับฮ่องเต้เช่นนั้นกระหม่อมก็เบาใจมู่เย่เทียนเห็นว่าอ๋องลู่ไม่ช่วยตนแน่จึงยอมรามือ
นาม
แต่อย่างไรเสียเจียอีก็เป็นชายาของท่านอ๋องบัดนี้พระชายาเหมยหลินมีศักดิ์เป็นถึงท่านหญิงซีเป่ยและได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาเอกกระหม่อมไร้สามารถทำให้บุตรสาวต้องน้อยเนื้อต่ำใจ มู่เย่เทียนกล่าวด้วยความเศร้า แม่ทัพมู่ไม่ต้องกังวลข้าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายลู่ชิงกล่าวพลางมองไปทางเจียอีที่บัดนี้ยืนร้องไห้ด้วยความกังวลเรื่องบิดา เช่นนั้นหากเจียอีไม่ได้ทำผิดถึงขั้นให้อภัยไม่ได้ขอท่านอ๋องโปรดเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าก่อนโปรดอย่าละทิ้งนางได้หรือไม่ มู่เย่เทียนขอร้องด้วยดวงตาแดงก่ำลู่ชิงนิ่งอยู่นานด้วยเขาคิดว่าเมื่อพ้นงานเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติของฮ่องเต้แล้วเขาจะขอพระราชทานอนุญาตแก่กับมู่เจียอีเพื่อให้นางได้เจอคนที่รักนางดีกว่าจะอยู่อย่างทุกข์ตรมในจวนอ๋องเพราะอย่างไรเสียเขาก็ไม่สามารถรักนางได้มู่เย่เทียนพูดเช่นนี้ดั่งมานั่งอยู่ในใจเขา แต่เมื่อชายชราที่กรำศึกเพื่อแผ่นดินมายาวนานขอร้องเช่นนี้เขาก็มิอาจจะปฏิเสธได้ข้ารับปากท่านแม่ทัพหากเจียอีไม่กระทำสิ่งใดผิดนางจะยังเป็นชายาของข้าแววตาที่ลู่ชิงรับปากแม่ทัพมู่เต็มไปด้วยความกังวลหวังว่าเจ้าจะเข้าใจข้านะเซี่ยเหมยหลินเมื่อกลับถึงจวนอ๋องรถม้าของเหมยหลินก็หยุดเทียบกับรถม้าอ๋องลู่พอดีเมื่อมองไปยังรถม้าอีกคันก็เห็นเจียอีแววตาเศร้าสร้อยยื่นมือให้ท่านอ๋องประคองลงรถม้าถึงนางอยากจะใจกว้างเช่นบิดาแต่ภาพตรงหน้าก็ทำให้อิจฉาอยู่ดี นางพยายามไม่ใส่ใจจะเดินเข้าจวนอ๋องไปแต่เสียงหวานของเจียอีก็ดังขัดเสียก่อนถวายพระพรพระชายาเอกเพคะถึงคำกล่าวจะอ่อนน้อมแต่แววตาของนางบ่งบอกอย่างชัดเจนว่านางคือผู้ที่เหนือกว่าพระชายารองไม่ต้องมากพิธีร้อยวันพันปีเจียอีไม่เคยทำความเคารพนางแต่วันนี้ต่อหน้าท่านอ๋องกลับมีความเคารพเสียได้คงอยากให้ท่านอ๋องเห็นใจตนเองเป็นแน่เหมยหลินรู้ความคิดของเจียอีอย่างแจ่มแจ้งพระชายาคืนนี้ท่านอ๋องบอกว่าจะกินข้าวเป็นเพื่อนหม่อมฉันด้วยเห็นว่าหม่อมฉันทุกข์ใจเรื่องท่านพ่อหวังว่าพระชายาจะไม่ถือสาเจียอีกล่าวพลางจับแขนของลู่ชิงที่บัดนี้ยืนนิ่งพระชายารองไม่ต้องเกรงใจข้าเป็นคนใจกว้างไม่ถือสาเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เชิญท่านทั้งสองดื่มด่ำกันตามสบายนางรู้สึกเบื่อหน่ายกับกิริยาเช่นนี้ของเจียอีเต็มทีพูดจบนางก็เดินเข้าจวนไปเมื่อเห็นท่าทางเช่นนั้นของเหมยหลินลู่ชิงก็รู้สึกไม่สบายใจเขากลัวนางจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่เจียอีตอนนี้เจ้ารู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังลู่ชิงถามเจียอีด้วยแววตาจริงจังเจียอีเมื่อเห็นแววตานางดีใจยิ่งนักที่ท่านอ๋องเป็นห่วงนางหม่อมฉันดีขึ้นมากแล้วขอบพระทัยท่านอ๋องที่เป็นห่วง ดียิ่งนักเช่นนั้นมื้อค่ำนี้ก็ไม่ต้องแล้ว เจ้าก็กลับไปพักผ่อนเถิดข้ายังมีงานราชการต้องสะสางพูดจบลู่ชิงก็รีบเข้าจวนไปไม่ได้รอฟังคำทัดทานของเจียอีเพียงน้อย